Leavenworth ไปเดินชมบรรยากาศค่ำคืนในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ ตอนนี้เรามาถึงเมือง Leavenworth แล้วเราอยู่ที่ลานจอดรถค่ะ เดี๋ยวคงจะเป็นร้านข้างบนนู้นนะคะ ข้างบนนู้นก็มีร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ แต่ว่า <laughs> อากาศก็ยังหนาวอยู่แต่พี่หนิงชอบอากาศหนาว สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel อรวีแม่บ้านอเมริกาค่ะ คืนนี้เราอยู่ที่เมือง Leavenworth ค่ะ พี่อรวีกำลังจะพาเพื่อนๆ เข้าไปในเมือง Leavenworth ไปเดินชมบรรยากาศค่ำคืนในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ เขาก็จะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็มีการประดับประดาไฟแสงสีสวยงามนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนแล้วเราไปเดินชมเมืองกันค่ะ ก่อนที่เราจะเดินเที่ยวกันนะคะ ทุกคนเราก็ต้องมาจ่ายค่าจอดรถก่อนค่ะ อากาศที่นี่หนาวนะคะ เวลาพูดก็จะมีควันออกปากนิดนึงจ้าเพื่อนๆจ้า ตอนนี้เรามาถึงเมือง Leavenworth แล้วเราอยู่ที่ลานจอดรถค่ะ พี่ระวีก็ อบอุ่นร่างกายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณแจ็คก็จะ จ่ายค่าจอดรถที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะสะดวกสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่ระวีจะให้ดูค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นราคานะคะ4เหรียญ50ต่อ 1 ชั่วโมง แล้วก็ 40 เหรียญต่อ 1 วันนะคะ จะเหมาจ่ายไปเลยก็ได้ค่ะ ก็จะมี ทะเบียนรถนะคะ เราก็ระบุไปนะคะ แล้วก็กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปค่ะ นี่คือการขั้นตอนการ ชำระค่าจอดรถที่นี่ค่ะ พี่หนิงชอบหมวกคุณแจ็คมากนะทุกคนหมวกเอสกิโมของแกเนี่ยค่ะ น่ารักมากเวลาแกใส่แล้วเหมือนตัวเพนกวินนะทุกคน แกล้งคุณสามีอีกแล้วนะคะแล้วก็กำลังจ่ายค่าจอดรถอยู่ค่ะ ตอนนี้เราสองคนก็มาอยู่กลางเมืองแล้วนะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้คนก็เยอะมากนะคะ แล้วก็ไฟแสงสีเต็มเลยจ้าทุกคน แต่ปีนี้เสียดายหิมะน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามีฝนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันค่ะไปเดินชม บรรยากาศกับพี่อรวีนะคะ เด็กๆก็เล่นสเลดกันนะคะ สนุกสนานค่ะ แม้ว่าหิมะจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็มีพอให้เด็กๆได้เล่นอยู่ค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็เดินชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะไปดูว่า เราจะ ไปทานอาหารร้านไหนนะคะ แต่ว่าเราเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วนะคะ เราพอจะรู้ว่าร้านอาหารที่ไหนที่เราอยากจะกินวันนี้นะคะ เดี๋ยวคงจะเป็นร้านข้างบนนู้นนะคะ ข้างบนนู้นก็มีร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าคริสต์มาสปีนี้กินอาหารอิตาเลียนเยอะมากๆนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนโปรแกรมหน่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไปกันค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีร้านอาหารสไตล์เยอรมันนะคะ เยอะเพราะว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า German Town ค่ะ อากาศก็หนาวสังเกตว่าปากพี่หนิงก็จะมี อายเย็นๆออกมา <laughs> ควันออกปากใช่ไหม นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็จะมากันแบบหลายๆที่หลายๆแห่งนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นด้านหลังนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ มันเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะทุกคนค่ะ เป็นเมืองสำหรับคนมาท่องเที่ยวกันนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสวันหยุด Holiday Season แบบนี้นะคะ คนก็จะมาท่องเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ ไปค่ะ ไปชมเมืองกันต่อนะคะ ตอนนี้พี่อรวีกับคุณแจ๊คก็เดินชมบรรยากาศนะคะ เป็นอาหารตานะทุกคนหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยนะคะกันในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาเราก็ได้มาเดินชิลกันนะคะ ป๋านะ <laughs> เอามาเดินคุยกันนะคะดูชมบรรยากาศ ที่นี่เขาจะมีรถม้าให้คนได้นั่งด้วยนะคะ แต่พี่อรวีไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีหรือเปล่า นะคะ ไม่เห็นรถม้า เลยค่ะ หรือว่าเขาจะควบแต่ตอนกลางวันก็ไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนี้ถนนWalking Street คนเยอะมากคนเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็แถวนี้ก็จะเป็นร้าน gift shop นะ ทั้งเป็นพวก handmade นะ แล้วก็ พวกงานศิลปะหัตถกรรมอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เหมือนกับว่าที่นี่เขาจะเป็นเมืองที่แบบว่าสนับสนุนให้คนท้องถิ่นนะคะมีรายได้นะคะทุกคน
Wasn't that a play stage down there?
ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไปทาน meatloaf กันนะคะ ทุกคนอร่อยมาก แล้วก็ซุปอร่อยมาก ซุปมีรสชาติเผ็ดๆด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ออกมาเดินต่อกันนะจ๊ะ <laughs> อากาศก็ยังหนาวอยู่แต่พี่หนิงชอบอากาศหนาวทุกคน โอ้ นี่คือร้านขนมหวานที่เราต้องมาแวะนะพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแวะซื้อขนมร้านนี้นะทุกคนบรรยากาศสวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร gift shop นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ ตรงนี้ก็เป็น Leavenworth Sausage Garden นะคะ เห็นไหมคะ ก็เป็นไส้กรอกเยอรมันนะคะ ร้านนี้ที่พี่อรีเคยเกริ่นไปเมื่อสักตอนต้นคลิปนะคะ ว่าที่นี่จะมีร้านไส้กรอกเยอรมันอร่อยมากๆนะคะ ที่นี่คือ German Town ค่ะ อาหารก็จะค่อนข้างไปทางเยอรมันซะส่วนใหญ่นะคะตอนนี้เราก็เดินชมมาได้สักพักแล้วนะทุกคน อากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ3 ทุ่มเศษๆค่ะ ปกติแล้วที่นี่นะ4 ทุ่มก็เงียบแล้วนะคะทุกคน ก็ยังโชคดีที่ยังพอได้เห็นหิมะอยู่นะคะ พี่อรวีก็จะเดินระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบน้ำ เพราะว่าหิมะละลายนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณแจ๊คหาที่นั่งแล้ว <laughs> พี่อรวีก็คิดว่าอยากจะนั่งเหมือนกันค่ะ เดินมานานแล้วนะ เดินเป็นนานแล้วเนี่ย เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยนะ เดินไปด้วยบางช็อตก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนดูนะคะ ค่ะ บรรยากาศสวยนะเพื่อนๆเนี่ย ด้านหลังพี่อรวีก็เป็นต้นไม้ที่แบบว่าจัดไฟได้สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณแจ็คสนุกไหม You happy?
Yep.
ฮะยังไงมีความสุขไหมจ๊ะ <laughs> ก็จะจ้ำม่ำกันหน่อยนะ เพราะว่าใส่เสื้อตัวหนาๆกันนะคะ ให้อบอุ่นร่างกายค่ะทุกคน คืนนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเมือง Leavenworth ตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศช่วงกลางวันค่ะ ว่ากลางวันบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็มาหาซื้อขนมด้วยจ้ะ ซื้อขนมของกินขนมนะ กลับไปกินที่บ้านเรานะ อากาศหนาว แต่พี่หนิงชอบอากาศหนาวเชื่อไหมคะทุกคนคะพี่อรวีเป็นคนที่ชอบอากาศหนาวมากๆเลยนะคะ มันสดชื่นมันได้สูดอากาศบริสุทธิ์เราออกมาแบบนี้ทุกคน <sighs> มันสดชื่นมากแล้วก็มันอยู่ท่ามกลางหุบเขาด้วยค่ะ อากาศมันบริสุทธิ์สดชื่นรถราก็ไม่มีมลพิษเลยนะคะไม่มีควันจากรถเลยนอกจากอาจมีกลิ่นอาหารบ้างอะไรบ้างที่เขาทำอาหารแล้วก็ออกมาตามปล่อง ควันน่ะนะคะทุกคนแต่โดยรวมแล้ว <sighs> มีความสุขแล้วก็สูดหายใจแบบ สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน ค่ำคืนนี้เป็นยังไงบ้างทุกคนพี่อรวีพาเดินเที่ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วก็พาเพื่อนๆชมให้เต็มอิ่มเลยนะคะว่าเมือง Leavenworth เนี่ยมีอะไรชมบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดู museum แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาเดินดูร้านต่างๆที่เขา เปิด ให้เราได้เข้าไปชมนะคะก็จะพาเพื่อนๆชมได้เต็มที่เลยนะคะ แล้ว ก็จะอยู่ ที่เมือง Leavenworth เนี่ยทั้งวันเลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้หลังจากที่เรา check out จากโรงแรมแล้วเราก็จะมาที่นี่แล้วเราก็จะมาทานอาหารกลางวันแล้วพาเพื่อนๆเที่ยวชมให้เต็มอิ่มเลยในช่วงกลางวันมาดูว่ากลางวันที่ Leavenworth เป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู museum ด้วยค่ะจะได้รู้ความเป็นมาของเมือง Leavenworth ด้วยค่ะทุกคน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะคะวันนี้พาเที่ยวเมือง Leavenworth ในค่ำคืน วันที่ 27 ค่ะคืนวันศุกร์นะคะวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะกลับมาอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้จะพาเพื่อนมาชม ช่วงกลางวันแล้วก็มาเดินชมพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะเราจะมาชม museum Leavenworth Museum กันแล้วจะมาซื้อของฝากของที่ระลึกแล้วก็ขนมกลับบ้านด้วยค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
I think we name all these countries.